แล้วคุณทราบหรือไม่ว่าโรคต่อมลูกหมากโตหากไม่ได้รับการดูแลและปล่อยทิ้งไว้อาจกลายเป็นสาเหตุของโรคมะเร็งต่อมลูกหมากได้ สำหรับการรักษาต่อมลูกหมากโตนั้นเริ่มแรกแพทย์จะแนะนำให้ปรับพฤติกรรมก่อนเช่นในรายที่เป็นไม่มากอาจให้ลดการดื่มน้ำชากาแฟหรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์หรือการดื่มน้ำในปริมาณมากๆก่อนเข้านอนเพื่อลดอัตราการสะสมของปัสสาวะในช่วงกลางคืนแต่หากปรับพฤติกรรมแล้วอาการไม่ดีขึ้นแพทย์จะใช้ยาในการรักษาตามความเหมาะสมของอาการของแต่ละบุคคลได้แก่ยาในกลุ่มปิดกั้นอัลฟาเช่นยาพาโซซิน ยาด็อกซาโซซิน ซึ่งยาในกลุ่มนี้มีฤทธิ์ลดการหดเกร็งของกล้ามเนื้อต่อมลูกหมากและกล้ามเนื้อหูรูดที่คอกระเพาะปัสสาวะมีผลทำให้ถ่ายปัสสาวะได้คล่องขึ้นหรือยาในกลุ่มยับยั้งเอนไซม์แอลฟารีดักเตสเช่นยาฟิเนสเทอไรด์มีฤทธิ์ยับยั้งไม่ให้เทสโทสเตอโรนเปลี่ยนเป็นไดไฮโดรเทสโตโรนซึ่งเป็นตัวกระตุ้นทำให้เกิดต่อมลูกหมากโตเมื่อได้รับยานี้แล้วจะทำให้ต่อมลูกหมากเล็กลงได้ซึ่งการใช้ยาในกลุ่มนี้อาจทำให้เกิดอาการข้างเคียงเช่นไอเหงื่อออกมากปัสสาวะสีคล้ำมีไข้มีภาวะความดันโลหิตต่ำผื่นคันเท้าและขาบวมวิงเวียนศีรษะเป็นลม ท้องผูกอ่อนเพลียปวดศีรษะแน่นจมูกน้ำหนักตัวเพิ่มท้องเสียซึมเศร้า หัวใจเต้นช้าเบื่ออาหารและอาจส่งผลกับสมรรถภาพทางเพศการแข็งตัวที่ไม่เป็นปกติ และในบางรายที่มีอาการของโรคต่อมลูกหมากโตมากๆอาจถึงขั้นต้องผ่าตัดเลยทีเดียว แต่ในปัจจุบันมีการนำสมุนไพรนวัตกรรมที่มีผลการวิจัยพบว่าสารไลโคปีนซึ่งพบมากในมะเขือเทศและร่างกายมนุษย์ไม่สามารถสร้างขึ้นเองได้สามารถช่วยยับยั้งการเติบโตของเซลล์ต่อมลูกหมากรวมทั้งช่วยลดความเสี่ยงการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมาก ส่วนแร่ธาตุสังกะสีหรือซิงค์ก็มีสรรพคุณในการช่วยเพิ่มความรู้สึกทางเพศในผู้ชายและยังช่วยป้องกันและรักษาการเป็นหมันช่วยให้ต่อมลูกหมากทำงานได้เป็นปกติและมีส่วนสำคัญต่อการเจริญเติบโตของอวัยวะสืบพันธุ์ปรึกษาปัญหาสุขภาพคลิกหาเรา